สวัสดีค่ะ Phannarach Wisutcharoenporn เจ้าของแฟรนไชส์ภายใต้แบรนด์เค้กไข่ไทยแลนด์นะคะ ที่มีทั้งสาขาพัทยาและระยองค่ะ เป็นประเภทธุรกิจที่ผลิตและจัดจำหน่ายเค้กไข่ไทยแลนด์นะคะ ที่หวานน้อยย่อยง่ายและไร้ไขมันทรานส์ซึ่งเราเชื่อว่านะคะในธุรกิจของเราเนี่ยจะเป็นทางเลือกหนึ่งให้สำหรับผู้บริโภคนะคะที่ดีต่อสุขภาพ และที่สำคัญค่ะแฟรนไชส์นี้อยู่มามากกว่า 1 ปี และก็ตัวฝนเองอยู่ในไลน์ผลิตของเบเกอรี่มามากกว่า 3 ปีค่ะ ถ้าถามว่าทำไมถึงเลือกทำธุรกิจนี้ ก็เพราะว่าส่วนหนึ่งนะคะเป็นความชอบส่วนตัวในเรื่องของการทำเบเกอรี่แล้วค่อนข้างจะมีความสุขมากๆ ที่จะทำเบเกอรี่และขนมอร่อยๆให้กับผู้บริโภค แล้วก็สิ่งสำคัญเนี่ยค่ะอยากให้ลูกค้าและผู้บริโภคเนี่ยได้มีทางเลือกของเค้กไข่ที่ปราศจากไขมันทรานส์ไม่มีครีมไม่มีเนยและดีต่อสุขภาพค่ะ ถ้ามองเรื่องของเป้าหมาย ธุรกิจของเราก็มีเป้าหมายในเรื่องของสุขภาพของผู้บริโภคนะคะ เป็นส่วนหนึ่งในสำคัญในการทำธุรกิจนี้ อีกเป้าหมายหนึ่งที่เรามองก็คือว่าเราอยากไปร่วมกับแบรนด์ดังๆ ที่เป็นร้านกาแฟใหญ่ ๆ อย่างเช่น Starbucks ค่ะ เราจะมีความสุขมากๆเลยค่ะ เมื่อไหร่ที่ลูกค้ากลับมาแล้วบอกว่าขนมของเราอร่อย แค่นี้ก็ทำให้เรามีความสุขแล้วค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ในนิยามของความสำเร็จสำหรับเราคือการได้ลงมือทำค่ะ เมื่อไหร่ที่เราได้ลงมือทำแล้วอ่ะ เราไม่รู้หรอกค่ะว่าสิ่งเหล่านั้นจะสำเร็จได้เมื่อไหร่ แต่ถ้าเมื่อลงมือทำแล้วอ่ะ ขั้นต้นเราก็สำเร็จแล้วค่ะ ที่เราได้ทำสิ่งนี้ สิ่งสำคัญนะคะปัจจุบันนี้เราค่อนข้างให้ความใส่ใจของสุขภาพของคนไทยซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าอย่างโรคเบาหวานหรือไขมันอุดตันในเส้นเลือดก็เป็นโรคอันดับต้นๆที่ เริ่มต้นตั้งแต่วัยเด็กถึงผู้ใหญ่ค่อนข้างจะเร็วมากสำหรับสมัยนี้เราก็เลย ให้ความสำคัญนะคะของการรับประทานขนมอย่างไรให้ดีต่อสุขภาพ และนึกถึงสุขภาพและคุณค่าที่แท้จริงที่ลูกค้าจะได้รับจากเราด้วย ถึงแม้ในช่วงเวลาผ่านมาในธุรกิจของเราเองก็มีผลกระทบกับเรื่องโควิดเช่นเดียวกัน แต่ส่วนหนึ่งค่ะ ธุรกิจก็ยังดำเนินต่อไปได้ถึงแม้จะไม่เป็นเหมือนเช่นก่อน แต่ส่วนหนึ่งค่ะ เราก็ยังมีกำลังใจจากเพื่อน BNI ถึงแม้ว่าเราเองจะไม่ได้มีการประชุมแบบออฟไลน์นะคะ หรือเราเปลี่ยนวิธีการมาเป็นการประชุมแบบซูมเนาะเราก็เลยยังได้กำลังใจจากเพื่อนๆนะคะ ทุกคนที่จะให้มันผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดี แล้วก็ที่ผ่านมาจนปัจจุบันนี้ เราก็ยังได้การสนับสนุนจากเพื่อนๆ BNI อีกด้วยค่ะ ท้ายนี้นะคะก็ขอฝากข้อแนะนำให้สำหรับผู้ประกอบการ SME ในช่วงนี้ค่ะ อยากให้ต่อสู้และอดทนและปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ เชื่อเถอะค่ะว่าท่านจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดี และสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอทางธุรกิจ เค้กไข่ไทยแลนด์นะคะขอขอบคุณ BNI ที่ให้เราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในสมาชิกที่รวมผู้ประกอบการ SME เข้าด้วยกัน และก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะในสมาชิก BNI ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ ผลักดันธุรกิจเราให้เติบโตไปได้ด้วยดีขอบคุณค่ะ